อ๋อ กว ค่ะ กย
ค้างไว้ก่อนครับค้างก่อนครับ
อุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมท่านคณะผู้บริหารท่านแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนรวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทาง Facebook ของกรมโรงงานอุตสาหกรรมครับผมอนบกิติกุลรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้กับงานแถลงข่าวของกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนื่องในวันโอโซนสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศรวันดานั่นเองนะครับเมื่อช่วงที่ผ่านมาซึ่งสาระสำคัญนะครับพิธีสารในฉบับนี้นะครับมีความสำคัญและก็มีรายละเอียดสำคัญของประเทศไทยและก็ทั่วโลกนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีแสดงของเราได้ครับเชิญชมครับ
ขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติมาแถลงข่าว งานวันโอโซนสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ควบคุมการผลิตและการใช้สาร เอช เอฟ ซี รายงานปริมาณการใช้และการผลิตสาร เอช เอฟ ซี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญ ท่านอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม แถลงข่าววันโอโซนสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเรียนเชิญค่ะ
ให้วันที่ สิบหก กันยาเนี่ยเป็นวันโอโซนโลกอย่างเป็นทางการเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ประมาณนั้นเนาะนะครับก็แสดงว่าก็หลังจากที่เราเข้าร่วมพิธีสารมอนทรีออลในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง รังสีเนี่ยมันไม่เลือกประเทศเนี่ยมันเข้ามามาหมดนะครับถามว่ารังสี ยู วี นะครับปกติเนี่ยถ้าเราไม่มีสารทำลายชั้นโอโซนเนี่ยเราจะมีเกราะทางธรรมชาติอยู่แล้วนะที่ชั้นสตราโตสเฟียร์สตราโตสเฟียร์ก็ประมาณสักสิบกิโลโทโพสเฟียร์สตราโตสเฟียร์สตราโตสเฟียร์สตาร์ทที่สิบกิโลขึ้นถึงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลไอ้ชั้นเนี่ยนะฮะมันมันช่วยกรองรังสีอุลตราไวโอเลตที่เป็นอันตรายต่อต่อมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าถ้าเราขอรับเงินสนับสนุนอีกนะครับทางประเทศไทยถือว่า ทำทำผลงานได้ดีมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เข้าร่วมแล้วก็จะได้ประโยชน์อย่างมากมายทีเดียวนะครับ และต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ ขออนุญาตทุกท่านได้ สาธารณรัฐรวันดาครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ท่านอธิบดีบอกแล้วนะครับนะครับ ให้กับกล้องของสื่อมวลชนด้านหน้าเวทีนะครับ โอโซนสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหก
ครับจริงๆที่สามมอนทรีออลเนี่ยเราประเทศไทยจะให้สัตยาบันไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับนะครับแล้วก็ สาระสำคัญคือนี้ครับ เขาก็บอกว่า ชั้นบรรยากาศ โอโซนของโลกนะไม่ใช่ของประเทศไทยนะครับถูกสารที่ใช้ในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับความเย็นเนี่ยทำลายนะครับแล้ว ก็ จะมีผลต่อ สุขภาพอนามัยมนุษย์เพราะว่ารังสี ยู วี ทะลุเข้ามาชั้นชั้นชั้นโอโซนเนี่ยเขาจะกรองรังสี ยู วี นะครับแล้วพอ ถูกสารที่ใช้ในงานในอุตสาหกรรมเนี่ยทำลายไปเนี่ยมันก็เข้ามาสู่ ผิวโลกได้มากขึ้นคนก็ได้รับผลกระทบนะฮะมะเร็งผิวหนังนะครับ ที่เขาบอกว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ย คนจะเป็นมะเร็งผิวหนังไม่น้อยกว่าสองล้านคนนะครับนะครับแล้วก็จะเป็น ตาก็จะเป็นต้อกระจกนะครับนี่มันไม่ไม่ใช่ รังสีพวกนี้มันจะไม่ได้เฉพาะทำทำลายสุขภาพมนุษย์สัตว์ต่างๆโดนหมดนะฮะสัตว์ต่างๆโดนหมดเขาก็ประเมินว่ามันจะมีความเสียหายเนี่ย ไปถึง การเกษตรนะครับผลส่งผลกระทบเกิดความยากจนผลผลิตทางการเกษตรลดลงความหลากหลายชีวภาพ เสียไปอะไรครับผลกระทบ ทั้งมนุษย์แล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยสูงนะครับที่ประเด็นคือครับประเด็นคือว่า ถามว่าประเทศไทยยังไงต้องทำ นะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับ เราต้องรักษาสุขภาพคนไทยเหมือนกันใช่ไหมนะครับเรื่องสุขภาพแต่อีกมุมหนึ่งคือเรื่องเศรษฐกิจนะคือถ้าถ้าเราไม่ปรับตัวนะครับซึ่งพิธีสารมอนทรีออลเนี่ยถือว่าเป็นพิธีสารที่มีประเทศต่างๆเนี่ยเขาเป็นสมาชิกสูงมากคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดประเทศนะครับถ้าถ้าเราเราไม่ไม่เข้าไปร่วมกับเขานะครับแน่นอนครับเราเป็นประเทศที่มีการ ผลิตสินค้าอุตสาหกรรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับสารพวกนี้จำนวนมากถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนลดการใช้สารบางตัวนะครับหรือว่าเลิกการใช้สารบางตัวแล้วใช้สารที่มันทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนเนี่ยน้อยกว่าเนี่ยนะครับแน่นอนเรา ต่อไปเราจะมีปัญหาเรื่องการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมของเราด้วยครับเอาหลักๆนี้ฮะเอาเท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ประเทศไทยนะครับหลังจากที่เราให้สัตยาบันไปแล้วนะครับเราก็พยายาม เลิกก่อนเลิกสารกลุ่มแรกที่เราเลิกใช้ก็คือสารที่เราเรียกว่า ซี เอฟ ซี คลอโรฟลูโรคาร์บอนเราเลิกนะครับแล้วก็ ลดการใช้เนี่ยเราลดสาร เอช ซี เอฟ ซี ไฮโดรคลอโรฟลูโรคาร์บอนนะครับเนี่ยเราเราเราลดเราเลิกและเราลดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเนี่ยคือก็คือประมาณเดี๋ยวประมาณเกือบสาม สิบเก้า ล้านตัน ล้านตันคาร์บอนเทียบเท่าอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไม ลดสารทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนไม่เกี่ยวอะไรกับ ก๊าซเรือนกระจกนะฮะเพราะว่าสารที่ทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนเนี่ยนอกจากทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนแล้วเนี่ย ยัง สร้างให้เกิดภาวะก๊าซเรือนกระจกด้วยสูงด้วยสูงมากๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นประเทศเฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวเนี่ยนะครับเราทำโครงการมาเนี่ย เราเราลด เมื่อคิดกันเป็นการลดก๊าซเรือนกระจกเราลดไปประมาณประมาณสามสิบแปดล้านลงประมาณสามสิบแปดล้านประมาณนี้ล้านตันคาร์บอนเทียบเท่านะครับ แล้วเราเงินจากไหนมาลดนะครับเราเป็นประเทศภาคีสมาชิกนะครับเราก็ขอรับการสนับสนุนเพราะว่าประเทศภาคีสมาชิกหมายว่าทุกประเทศเนี่ยต้องใส่เงินลงไปนะครับในหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้นะครับเราก็เขียนโปรเจกต์มาว่าเราอยากจะปรับตัวเพื่อเลิก ใช้สารบางตัวแล้วลดการใช้สารบางตัวครับก็ได้รับความช่วยเหลือมาเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาทตั้งแต่ปี สองพันสอง นะครับ ทีนี้มันมีตัวเลขที่น่าสนใจตัวเลขมากมากๆอันหนึ่งก็คือว่าการที่ ลดหรือว่าเลิกใช้สารพวกนี้นะครับต้องใช้เงินคิดเป็นต่อตันคาร์บอนเท่าไหร่ครับระยะแรกเนี่ย จะลดง่ายกว่านะต่อตันคาร์บอนที่เราลดได้เนี่ยเราใช้เงินประมาณหกสิบบาทระยะหลังเนี่ยนะครับแต่ปี สองพันสิบสี่ เริ่มจาก สองพันสอง เนาะ ใช้เงินประมาณหกสิบบาทต่อตันคาร์บอนไอ้ตัวประมาณสามสิบแปดล้านตันผมพูดถึงเนี่ยแต่ระยะสองปี สองพันสิบสี่ เนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยบาทต่อตันคาร์บอนนะครับก็ถือว่า ประเทศเราเนี่ยมีความก้าวหน้านะผมว่ามีความก้าวหน้ามากเพราะไม่ใช่ทุกประเทศที่ได้ได้เงินตัวนี้นะเราก็มาทำทีนี้มันไม่จบแค่นี้ไงเมื่อเอ่อเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับเราก็ได้ให้สัตยาบันการแก้ไข พิธีสารมอนทรีออลที่เราเรียกว่า Kigali Amendment นอกจากสาร ซี เอฟ ซี เอช ซี เอช ซี เอฟ ซี แล้วเนี่ยขยับไปอีกระดับหนึ่งนะเป็นสารที่เป็นมิตรมากกว่าเราเราเรียกว่าสาร เอช เอฟ ซี นะครับ เอช เอฟ ซี เนี่ยทันที ที่เราให้สัตยาบันในในการแก้ไขที่เรียกว่า Kigali Amendment ไปเนี่ยเราต้องลดการใช้สาร เอช เอฟ ซี ด้วยนะครับ อีกสิบแปดตัวนะครับสิบแปดตัวนี้ก็ก็ก็เราก็แน่นอนฮะ ไม่ใช่แค่ว่าไปให้สัตยาบันบอกว่าจะลดสารกลุ่ม เอช เอฟ ซี ต่อมาเนี่ย ระบบทุกอย่างต้องพร้อม ระบบการอนุญาตระบบการจัดโควต้าเพราะว่ามันจะมีการคำนวณข้อมูลการใช้พื้นฐานอยู่เพื่อให้ลดตามปีไปให้ลดไปนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องใหญ่ที่ที่จะมาสื่อสารนี่คือว่าเราเข้าไปสู่เฟสสามแล้วเฟสแรก ซี เอฟ ซี เฟสสอง เอช ซี เอฟ ซี นะครับเฟสสามนี่คือ เอช เอฟ ซี ซึ่งทำลายชั้น โอโซนน้อยกว่าแล้วก็ ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจกน้อยกว่านะเราถือว่าประเทศเราก็ ที่ว่าก้าวหน้าเนี่ยได้อะไรก็คือเป็นความพร้อมของภาคอุตสาหกรรมเราแหละนะครับที่ที่จะไม่ที่จะ สามารถผลิตสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยที่ นานาประเทศได้ยอมรับที่ท่านรัฐมนตรีท่านเอกนัฏนะครับได้ให้นโยบายไว้นะครับก็เมื่อ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมีมีการสัมมนา สำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมที่เขาใหญ่นะครับท่านให้นโยบายไว้สามเรื่องเนาะนะครับเรื่องเรื่องแรกที่เกี่ยวกับโรงงานแน่ๆก็คือเรื่อง การคืนน้ำและอากาศสะอาดให้กับประชาชน นะครับนั้นเรื่องกากสารพิษนะครับเรื่องน้ำเสียเรื่องอากาศเสียฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเรื่องพวกนี้ต้องทำหมดนะครับแล้วก็ไอ้สิ่งที่ เหตุต่างๆที่เกิดขึ้นก็ต้องเร่งฟื้นฟูนะครับก็จะมีเร่งให้แก้ไขตัวกฎหมายนะครับกฎหมายโรงงานนะครับเพิ่มการบทลงโทษผู้ฝ่าฝืนกฎหมายนะครับรวมทั้ง จะมีการ จัดตั้งกองทุนนะครับสำหรับฟื้นฟู ผลกระทบ ที่เกิดขึ้นกับประชาชนและสิ่งแวดล้อมครับ